อธิบายไง
ซึ่งอันเนี้ยถ้าเรามองในแง่
โอเค
challenge ละครอันนั้นส่วนหนึ่งแต่ถ้า
อืม
challenge ชีวิตของคุณจริงๆคือ
อืม
การที่แอนประสบความสำเร็จมาแบบเนี้ย เคย fail เคยมีเรื่องยากที่ต้องผ่านให้ได้ในชีวิตปะคะ
มี
สามเรื่อง
โห
<coughs> เรื่องยากๆที่จะต้องถ้าเอาขอเรื่องเดียวก็ได้ที่นึกออกที่มันแบบโคตรยากสำหรับแอนอะ
แต่งงานไงเนี่ย
หืม
แล้วใช่ไหม challenge ในชีวิต
แต่งงาน
คือเรื่องแต่งงานไม่ได้แต่งไง
แล้ว challenge นี่ไงวะ
คือกำลังจะถามว่าเป็นเรื่องยากใช่ไหมที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น คือมันทำไงให้ได้แต่งใช่ไหม
คือรับมือกับเรื่องยากๆในชีวิตได้ยังไงอะ
ขอโทษเห็นไหมสมองไม่ดีจำไม่ได้ <laughs> มันรู้อะไรวะ
ก็เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเขาหลุดไปแล้วเรื่องแต่งงาน
คืออะไรนะเป็นเรื่อง
คุณรู้สึกว่าการแต่งงานเนี่ยมันเป็นเรื่องยากสำหรับคุณปะ
การมีชีวิตคู่เออมันเป็นเรื่องยากสำหรับ
อ่ามันเป็นเรื่องยาก อืม
ฉันยืนแล้วนะเรื่องแต่งงานเนี่ย
แอน ใช่
ทำไมมันถึงยาก
เพราะว่า เรายังไม่สามารถใช้ชีวิตแบบผสมกับใครอย่างนี้ได้อะ
อืม
อืม
เรายังมีโลกที่เราอยากทำแล้วก็
อืม
เรายังชอบคิดคนเดียวอยู่คนเดียวทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมีโลกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากจนผู้ชายเบื่อแล้วผู้ชายก็เหมือนแบบ
ไม่ขอละ
ไม่ขอแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเราเอ๊ะแล้วเราต้องทำยังไงวะให้มันแบบ ให้เขาเรียกว่าชีวิตคู่มันทำยังไงอะ มันทำยังไงล่ะคือมันหาไม่เจอไง
โอ้ถามใครล่ะ <laughs>
ก็นี่ไงคือฉันถามตัวฉันเองไง
เออเออ
ตอนนี้คุณเป็น
ว่าเอ๊ะแล้ว
business partner หรือคุณเป็น partnership
โอ้โห เป็น partnership มั้ง ไม่ได้ business
ต้องเป็น partnership สิ
เออ
เอาไม่แน่คนเราบางทีอ่ะพอถึงจุดหนึ่งเราไม่รู้ไงถ้าเกิดมันยังแต่งไม่ได้เราชีวิตคู่มันเป็น partnership หรือเป็น business partner วะ
คือไม่รู้แอนแค่รู้สึกแบบว่า แอนรู้สึกว่าแอนต้องไปเข้าใจโลกของคนที่ต้องมีชีวิตคู่มากกว่าเนี้ย
อืม
เออ
เข้าใจอีกทีนึงอายุเท่าไหร่แล้วล่ะเราอะ
ฮะ
จะเข้าใจไปถึงตอนไหนเนี่ยเราอะ
ไม่รู้คือยังทำได้ไม่ดีเขาพูดยังไงยังทำได้ไม่ดี
อืม
ยังทำได้ไม่ดี
แล้วดีในกรอบของคุณคืออะไรคะ
<laughs> เออมันเหมือนคนอ่านหนังสือไม่ออกอะอ้อมถามแอนเข้าใจนะแต่แอนหาภาษามาตอบอ้อมไม่ได้อะ
อืม อืมอืม
เพราะว่า
มันยังนึกภาพไม่ได้เหรอ
มันนึกไม่ออกว่าเออมันติดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันถึงแบบ
มันเหมือนเห็นแต่ลางๆปะ
ใช่
มันเหมือนเห็นนะแต่ลางมันยังไม่เคลียร์
คือมันเหมือนแบบ บางทีเราไม่รู้ด้วยว่า สมมติ สมมติแบบชีวิตคู่เหมือนแบบ จะแค่จะเลือกซื้อบ้านอย่างเงี้ย
อือฮึ
เรามองแต่ฟังก์ชันเราอะ
อืม
เขาบอกไม่สิต้องคิดเป็นฟังก์ชันคู่อะไรเงี้ยเออทำไมสมองเรามันไม่ได้สั่งตรงนั้นโดยอัตโนมัติเลยนะ พอเข้าใจที่แอนพูดไหม
เออเออ
เอออะไรเงี้ยมันเป็นอัตโนมัติไปเลยอะแอนก็เลยแบบ
หัว ก็ถึงบอกไง
ซึ่งไม่ซึ่ง
มันยังไม่มีความเป็น partnership หรือเปล่า
คือเขาก็เลยเหมือนต้องคอยสอนเราคือทำอยู่นะคะไม่ใช่ทำไม่ได้เลยทำได้บ้างแต่เขาต้องค่อยๆเหมือนช้าหน่อย
อืม เพราะว่ามันโตมาแบบตัวคนเดียวไง
โตเออแอนโตมาคนเดียวอะ
พอมันโตมาคนเดียวเวลามันคิดมันคิดคนเดียวเราไม่ได้เผื่อชีวิตของคนอีกคนหนึ่งไว้
แอนถือของหนักๆคุณเอเดินตามมาเนี่ยบางทีเราลืมไปเลยนะคุณเอบอก
อืม
อืม
ผมมาผมช่วยโอ้ไม่ต้องไม่ต้องเอ้าทำไมไม่ให้เขาช่วย <laughs> คือฉันไม่ทันคิดไงไม่ทันคิดไม่ได้ว่าเอ้ยไม่อยากให้เขาลำบากเปล่าไม่ได้คิดไม่ได้อยากให้เขาลำบากคือมันก็ถือได้อยู่อะไรเงี้ยบางทีเนี่ย
เธอแมนเธอแมนฉันรู้ เออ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 
ช่วยตัวเองจนชิน
แอนกำลังยกตัวอย่างแบบเนี้ยเออ
มันอยู่กับตัวเองแล้วมันอยู่ได้
อืม
ใช
จนไม่ได้ต้องแบบ
่
อาจจะลืมนึกไปถึงว่าและการจะอยู่กับอีกคนหนึ่ง
เออ
มันเป็นยังไงเพราะเราเต็มกับตัวเราไปแล้วอะ
ใช่แล้วถ้าวันไหนที่แอนแบบยังไม่พร้อมที่จะเล่นด้วยอย่างเงี้ย
อืม
แอนก็จะไม่เล่นด้วยเลยแอนก็จะทำงานแต่ถ้าแอนเลิกแอนรู้สึกยังไม่อยากเล่นด้วยแอนถึงไปเล่นแต่ว่าถึงเวลานั้นเขาไม่มี
อืม
mood จะเล่นกับเราแล้วแล้วเราก็แบบทำไมอ่ะเราไปไม่เข้าใจมันเหมือนอันเนี้ยเขาเรียกว่าชีวิตคู่ที่มันเหมือนแบบเรายังใช้ไม่เป็นอ่ะ
อืม
อ่าอ่าอ่า
พอเข้าใจใช่ป่ะ
อ่า
เข้าใจ
อย่างเงี้ย
เข้าใจ
เข้าใจ
ผิดจังหวะตลอดอ่ะ
เออเออเออ โอ้ย
มันไม่ง่ายเธอ
แต่หลายคนลุ้นไง
เออก็คือคงได้แหละแต่ว่าคงช้าหน่อย
รุ่น